สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้ก็จะพาทุกท่านไปดู โอ้ยจักรยาน ผักบุ้งที่ปลูกไว้นะคะเอาไปได้แล้ว ก็คือตอนแรกก็คือที่นาก็จะเป็นนาลุ่มเนาะน้ำจะท่วมก็ อุ้ยเฮีย จะใช้พุทธประทานโทษ จะใช้การปลูก เป็นข้าวเขาเรียกอะไรอ่ะข้าวสายบัวข้าวที่ใช้ ในน้ำแบบ ข้าวที่มันอยู่ในน้ำลึกๆอ่ะคือน้ำอ่ะท่วมสูงมากเลยนะคะ ท่วมถึงอกอ่ะบางปีอ่ะวันปีนี้ก็เลยมาอยู่บ้านก็เลยเปลี่ยนว่าจะไม่ปลูกข้าวจะลองเอาผักบุ้งมาปลูกดูแล้วก็ช่วงนี้ก็ดูดูดูน้ำข้างๆคือฝนตกน้ำเยอะมากเราก็จะไปดูว่าผักบุ้งที่เราปลูกไว้ในตอนที่ น้ำมันยังไม่มี กับตอนนี้มันมีน้ำแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปชมกันค่ะ ถึงแล้ว ก็จะมีผู้เพื่อนร่วมทางนะคะ ไอ้เจ้าขนุนเนี่ยมันจะชอบลงน้ำเราก็จะดีอย่างหนึ่งเราจะมีเพื่อนลงน้ำไปด้วยเผื่อมีงงมีงูน้ำเราก็จะได้ให้มันจัดการก่อน แล้วถัดมาริมริม เราก็จะปลูกหญ้าหวานไว้เนี่ยกำลังขึ้นนะคะ มีโครงการเขามาปลูกหญ้าแฝกปลูกดอกทองอุไรปลูกต้นคูณเดี๋ยวถ้ามันโตสวยมันคงจะสวยมากเลย ป้าขนุนลงน้ำกันมาลูกมา ป้าป้าป้า เย้ยเย้ยเย้ย ไปดูซิผลงานของเราเป็นยังไง จะเอาที่จริงเราจะต้องใช้เรือแต่เราไม่รู้ว่าน้ำมันจะลึกแค่ไหนนะคะ บุยบุยบุย บุยบุยบุย <laughs> ตัวนี้ชอบเล่นน้ำเนี่ย เป็นไงขนุน ไป เนี่ยทุกคนดูเหมือนน้ำไม่ลึกนะรู้ไหมน้ำแค่ไหนล่ะคะเนี่ย น้ำถึงเอวแล้ว <laughs> ดูสิแล้วจะแบบปลูกข้าวเนาะแต่ละปีก็เกี่ยวก็ยากก็เลยลองเปลี่ยนเป็นผักบุ้งดู เนี่ยค่ะนอกจากปลูกผักบุ้งก็เอาผักขยงมาลงไว้ด้วยนะแต่ตอนนั้นมันไม่มีน้ำไงคะ แต่ตอนเนี้ยนึกว่านางจะไม่รอดอู้ความความนางก็รอดอยู่นะ เนี่ย เนี่ยแต่ว่านางพยายามพ้นพ้นน้ำเนาะ แต่ว่าคิดว่าน้ำมันน่าจะลึกกว่านี้ เธอคิดว่าจะตายเนี่ยเราจะต้องดึงไปปลูกแบบที่มันสูงกว่านี้ไหมมันถึงจะได้ เนี่ย พออยู่ในน้ำก็จะเป็นอย่างนี้เนาะมันแช่น้ำหอมมาก แกงปลาแกงปลา คลิปหน้าเรามาทำคลิปลองใส่มองกันไหมบรรยากาศตรงนี้น่าจะใส่ได้เนาะ แบบ มาลองใส่มองหาปลาแล้วก็เอาไอ้ผัก ในน้ำเราผักขยงอะเอามาแกง เออเดี๋ยวคลิปหน้าจะลองมาใส่มองดูว่า จะลองใส่ครั้งแรกในชีวิตว่าตัวเองใส่มองจะได้เหมือนพ่อใส่ไหม ติดตามนะจ๊ะ เนี่ยนะคะ น้ำนี่ ลึกมาก ตายแล้วเย็นเจี๊ยบด้วย อากาศดีด้วย แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยอวบมากนะ นี่นี่มาดูตอนหว่านนะมันเป็นผักผักบุ้งจีนใช่ไหมลองหว่านไว้ แล้วผักบุ้งจีนอยู่ในน้ำมันก็จะเป็นสภาพอย่างนี้ นี่ดู ผักบุ้งจีนที่อยู่ในน้ำขนาดเอว อืมนั่งอยู่ได้ เดี๋ยวจะดึงมานะว่าจะให้ดูว่าความลึกอะ แต่แน่ ยาวมาก ดูความลึกของน้ำ นี่นะคะ ผักบุ้งของเรา สวยไหม อันนี้มันเป็นเขาเรียกผักบุ้งเย็นตาโฟเนาะ แล้วเราก็จะมีผักบุ้ง บุ้งไทย บุ้งไทยก็ จะเป็นสีอย่างนี้เนาะ นี่คือผักบุ้งไทย แล้วก็มีกระเฉดน้ำด้วย จะเก็บกัน ดูน้ำ โอ้โห น้ำเยอะมาก เนี่ย ดูดูต้นข้าวแบบ ต้นข้าวสูงเท่าคนอะ คือแบบลงมายืนเนี่ย หาหากันไม่เจอนะ ดูดูฝั่ง แล้วก็ดูข้าวกับคน เห็นไหม ต้นข้าวกับคนสูงเท่ากัน อ๋อตั้งแต่ปลูก ตอนปลูกนี่น้ำยังไม่มี ก็ไปเก็บมาปลูกไว้ มันต้องเพิ่มมูลค่า คือเหมือนเราปลูกอะไรอ่ะ ทุกคนอ่ะปลูกได้ทำได้หมด แต่สิ่งที่ยากกว่าการปลูกและดูแลคือตลาดว่าไหม เราจะหาตลาดให้ให้ ให้สิ่งที่เราผลิตสิ่งที่เราปลูกหรือเราเลี้ยงยังไง เนี่ยคือความยากของคนที่เป็นเกษตร แต่ถ้าเรา ไม่ไม่ได้คิดถึงขนาดนั้น เราก็ การปลูกของเราก็คือ ปลูกผสมกับข้าว เพราะตรงนี้ข้าวมันจะไม่ได้ผลผลิตที่ดีอยู่แล้ว เราก็ถือว่าเราก็ได้กินไม่ต้องซื้อเขาขายบ้าง คือบางทีเก็บ แค่ขายก็ อ่ะรอบนึงขายได้ร้อยสองร้อยก็ถือว่าเป็นค่ากับข้าวกับน้ำไป ดีกว่าเรามา ปลูกข้าวที่มันกิโลละ หกบาทเจ็ดบาท เนาะ เราขายกำละห้าบาทมันน่าจะโอเคกว่าเราขายข้าวเป็นกิโลอ่ะกว่าจะได้อ่ะ แล้วน่าน่าจะเก็บได้ตลอดทั้งปีตราบใดที่มีน้ำเพราะว่า ผักบุ้งมีน้ำก็คือ เจริญเติบโตได้ตลอด เนี่ยค่ะ แล้วมันก็ปลูกครั้งเดียวก็ไม่ต้องดูแลมากมาย เนี่ยก็จะลองเอาปุ๋ยทางใบมามาฉีดให้เขามั่งแต่ว่าจะไปศึกษาดูก่อนนะคะ ใครมี การดูแลแนะนำ ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ค่ะ เนาะเกษตรยุคใหม่อ่ะ การทำเกษตรผสมผสานอ่ะมันย่อมจะดีกว่าปลูกข้าวอย่างเดียว ใจอยากจะเอาปลามามาลงเลี้ยงด้วยนะแบบซื้อพันธุ์ปลามาปล่อยแต่ว่า ก็คือเป็นเพิ่งเริ่มต้นนะคะ แล้วปลาที่นาเราเราก็ไม่รู้ว่าถ้าปีนี้ฝนฝนมันเยอะ ฝนมันดีอ่ะน้ำนี่คือจะท่วมท่วมคือแบบ เขาเรียกอะไรท่วมหมดเลยอ่ะข้าวก็จะเห็น แรกๆจะไม่เห็นปลายข้าวเลยขนาดข้าวสูงขนาดเนี้ยคือมันจะมีปีที่น้ำท่วมคือ ถ้ามันท่วมอย่างนั้นอ่ะ ปลาที่เราลงทุนเลี้ยงใช่ไหม มันก็จะสูญหายไปกับน้ำ แต่ก็อย่างว่าถ้าจะเลี้ยงปลาคือมันต้องพัฒนาที่ดินก่อนเนาะมันจะต้องทำคันนาให้มันสูงเพื่อที่จะแบบ ขังน้ำอยู่ได้แต่ตอนนี้ทางนาก็ ยังไม่ได้ทำคันนาก็ เดี๋ยวคุยกันอยู่ว่า จะเริ่มพัฒนายังไงให้ ให้ที่นาของเราเพิ่มมูลค่า ใครมีไอเดียดีๆก็แนะนำได้นะคะ แต่เนี่ยจะเป็นนาลุ่ม ดูสิ คิดคิดดูว่าแต่ละปีปลูกปลูกข้าวอ่ะและเกี่ยวข้าวอ่ะลำบากมาก เนี่ยแค่แค่ฝนแรกนะคะเนี่ยมันยังไม่หมดฤดูฝนเลยอ่ะถ้ามันหมดฤดูฝน คือน้ำต้องเยอะกว่านี้แน่ๆเลย ช่วงนี้พายุก็ เข้าเยอะเนาะ มีเคยมีอ่ะปี ปีอุ้ย ควัน ปีก่อนหน้านู้นสองสามปีอ่ะ คือบริเวณเนี้ยลงมา เกี่ยวข้าว น้ำขนาดเนี้ย จริงๆ ใช้เรือ น้ำอยู่ขนาดนี้แล้ว คนที่จะเกี่ยวอ่ะ ก็คือเขาเขาเขากลัวน้ำกลัวปิงเนาะ ก็จะมีแค่ แค่เรากับพ่อเกี่ยว น้ำขนาดเนี้ย นี่มันเป็นแค่ฝนแรกน้ำแรกเนาะ เดี๋ยว จะให้ดูตอนที่มันฝนเต็มที่แล้วว่ามัน จะลึกขนาดไหนอย่างที่พูดจริงๆไหม นี่มีไข่หอยด้วย นี่มีไข่หอยเชอรี่ด้วย ที่จริงหอยเชอรี่นี่ก็ เรียกอะไรเป็น เอ่อ สัตว์เศรษฐกิจเนาะ คือทุกวันนี้หอยเชอรี่ก็มีราคานะเนาะแต่ว่าชาวนาเราจะแบบกำจัดทิ้งใช่ไหมที่จริงอ่ะเชอรี่อ่ะเลี้ยงคู่กับข้าวได้แต่ว่าต้องเป็นต้นข้าวที่แข็งแรงแล้ว ก็ถ้าไม่มีสารเคมีก็ นางจะอยู่ได้ แต่เดี๋ยวนี้ทุกวันนี้แต่ก่อนแบบนาแถวนี้คือ ไถนาแต่ละทีแบบไข่หอยเชอรี่เยอะมาก ทุกวันนี้มันโดนสารเคมีหรือโดนหรือว่าเป็นที่คนกินนิยมรับประทานมากขึ้นหรือเปล่า คือเริ่มหายไปแล้ว อันนี้คือแถบนี้จะไม่มีแล้วเนี่ย ที่นาปกติคือ ไข่อย่างเงี้ยจะต้องแดงแดงแดงเยอะแล้วแต่เนี่ยจะเห็นแบบ แค่ไม่กี่จุด แล้วก็จะมีนี่อีก ตอนแรกอะลองเก็บไปเลี้ยงแล้วนะคะ แต่ว่า เออลองเก็บไปเลี้ยงแล้วเขาฟักเป็นตัวแล้วอะ แต่ว่ามันไม่ไม่ได้ดูแลต่อเนื่องก็คือเพิ่งศึกษาเนาะ พอเขาฟักแล้วก็ เขาก็เดินปล่อยเขาไป เพราะว่าเรายังไม่มีเวลาเต็มที่อ่ะใครมี เอ่อแนะนำเลี้ยงหอยเชอรี่อุ้ยแตกแล้ว ก็บอกได้นะคะ เห็นเขาว่าขายได้ด้วยเนี่ยไข่แบบนี้ใช่ไหม ใครมีความรู้ก็แนะนำได้นะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะตอนนี้ฝนก็ ลงเม็ดหนักกว่าเดิมแล้ว เกี่ยวขาไปได้ ขึ้นฝั่งใกล้ๆดีกว่า ฝนลงเม็ดหนักละ ท้องนาเราที่เราเก็บผักบุ้ง ตอนนี้ฝนก็ริน ดูไหมลินดูดูจากน้ำ มามาหนุนมาหนุนปะ นี่ เพื่อนคู่ใจ ขนุนหนังหมา ไป เด็กกลับบ้านแล้วลูกเร็ว นั่นไงอีดิกอยู่ข้างหลัง คือ เช้าหาหมาดูหมา ไปกับตาเด้อขึ้นรถมอไซค์ไปขึ้นรถซาเล้งไปจะปั่นจักรยานอุ้ยแหกแหกโอ้ จะไปด้วยขนุนจะไปด้วย ขนุน เอาขึ้นขึ้นตะกร้าเนี่ยตะกร้าหักขึ้นมาเนี่ย โอ้ยทำไปด้วยเดี๋ยวเอาขนุนขึ้นก่อนนะคะขนุนขึ้น เฮ้ยเห็นไหม มันจะขึ้นจังไดมันเนี่ยมันเคยขึ้นตั้งแต่เด็กจนตะกร้ามันหักหมดแล้ว อ้าว จับรถไว้ เอาขาติดอีก อันหนูก็หันดีๆสิ เออหันดีๆเนี่ยหนูหันเอามือจับทางนี้ เอามือจับทางนี้ เออนั่งอย่างนั้นนะ โอเคนะ จะปั่นแล้ว ไปค่ะขนุนมันจะรอดไหมมันขึ้นมาด้วย ว้า มันอยากขึ้น เดี๋ยวจะไปได้ไหม ไอ้ดิ๊กบอกมึงโง่เลยกูไปกับรถแล้ว ฮะ <laughs> พอแล้ว เอาไปแล้วหมา <laughs> บ๊ายบา
มันสิมาดูดมานี่นะ
ย <laughs> มองมอง ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมเป็นกำลังใจให้กันค่ะ ยังไม่รอแล้วค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จบกับบ๊ายบายทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้ว